สวัสดีครับ ผมซื่อมาดีครับ
สวัสดีจ้า หนูกะซื่อมาดีคือกันจ้า
เฮาสองคนคือมาดี อยู่ที่กาฬสินธุ์เด้อ
สำนักงานสถิติเป็นหน่วยงานกลางของรัฐในการดำเนินการเกี่ยวกับสถิติ โดยมีอำนาจหน้าที่ดังนี้
1. จัดทำแผนแม่บทเกี่ยวกับการดำเนินงานทางสถิติของรัฐ
2. จัดทำมาตรฐานสถิติเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบ
3. ส่งเสริมและพัฒนางานสถิติของรัฐและเอกชน
4. จัดทำสำมะโนหรือการสำรวจตัวอย่าง หรืออำนวยการให้มีการสำรวจด้านต่างๆ ของประเทศ
5. ประสานงานและหารือร่วมกับหน่วยงาน เพื่อจัดทำแผนกำหนดความรับผิดชอบในการดำเนินงานทางสถิติตามแผนแม่บทตามข้อ 1
6. แนะนำให้คำปรึกษาหรือความช่วยเหลือแก่หน่วยงานเกี่ยวกับการจัดทำแผนงาน และระเบียบวิธีในการจัดเก็บข้อมูล ตลอดจนการประมวลผลและการวิเคราะห์ผลสถิติ
7. ประสานงานกับหน่วยงานในการสร้างเครือข่ายสถิติ เพื่อให้ได้มาซึ่งฐานข้อมูลสถิติที่สำคัญ และเป็นปัจจุบันของประเทศ
8. ให้บริการสถิติแก่หน่วยงาน องค์กรเอกชน และบุคคลทั่วไป
9. เผยแพร่สถิติ และจัดให้มีการศึกษาอบรมวิชาความรู้เกี่ยวกับสถิติ
10. ร่วมมือและประสานงานกับต่างประเทศ และองค์การระหว่างประเทศ ในงานเกี่ยวกับสถิติ
11. ปฏิบัติการอื่นตามที่มีกฎหมายกำหนด และตามที่คณะรัฐมนตรีมอบหมาย
การผลิตข้อมูลสถิติ
เพื่อให้การผลิตข้อมูลสถิติถูกต้องครบถ้วนเป็นไปตามหลักวิชาการ
สำนักงานสถิติจังหวัดกาฬสินธุ์จึงมีขั้นตอนการปฏิบัติงาน 3 ขั้นตอนดังนี้จ้า
1. ก่อนปฏิบัติงานสนาม มาดีได้เข้ารับการอบรมเพื่อความถูกต้องแม่นยำในการปฏิบัติงาน
2. ขณะปฏิบัติงานสนาม มาดีจะทำการเก็บรวบรวมและบันทึกข้อมูลทีละครัวเรือนอย่างเป็นระบบระเบียบ
3. หลังปฏิบัติงานสนาม เมื่อปฏิบัติงานแล้วเสร็จในแต่ละเขตแจงนับ มาดีจะตรวจสอบความถูกต้องให้ครบถ้วนทีละเขตแจงนับ
ความสำคัญของการทำสำมะโนประชากรและเคหะ
ซึ่งการจัดทำสำมะโนประชากรและเคหะในประเทศไทย ได้จัดทำครั้งล่าสุดเมื่อปีพุทธศักราช 2553 ซึ่งในปี 2563 นี้ ครบวาระ 10 ปี ที่ต้องทำการสำมะโนประชากรอีกครั้ง แต่ต้องเลื่อนออกไปเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นั่นเองครับ ปัจจุบันสำนักงานสถิติของเฮาได้เพิ่มช่องทางการสำรวจข้อมูลเพื่อความสะดวกของพี่น้อง
แม่นแล้วจ้า ซึ่งมีทั้งหมด 4 ช่องทางนำกันจ้า
ทางที่ 1 มาดีสัมภาษณ์ที่บ้าน
2 ให้ข้อมูลอีหล่ามาดีผ่านทางอินเทอร์เน็ต
3. ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
4. ส่งแบบสอบถามกลับมาทางไปรษณีย์จ้า
การทำสำมะโนประชากรและเคหะเป็นเรื่องของเราทุกคน ให้ข้อมูลที่เป็นจริง เพื่อประโยชน์สุขของทุกคนในชาติ
ค่ะเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญชวนพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ทุกท่านให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เพื่อพวกเราชาวกาฬสินธุ์ทุกคนค่ะ
ขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ประกอบการให้ข้อมูลกับมาดี เพื่อทางสถิติจังหวัดจะได้รวบรวมเป็นประโยชน์ต่อชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาร่วมแรงร่วมใจให้ข้อมูล แก่สำนักงานสถิติจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อจะนำไปพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง เพราะทุกคนเป็นคนกาฬสินธุ์เพราะทุกคนเป็นคนสำคัญครับ
การนำข้อมูลสถิติไปใช้ประโยชน์
ความสำคัญของโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ ข้อมูลที่ได้จะนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาประเทศทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ภาคเอกชนนำข้อมูลที่ได้ไปใช้วางแผนในการดำเนินธุรกิจ เพื่อส่งผลถึงภาคประชาชนให้มีความอยู่ดีกินดีค่ะ
สำนักงานสถิติจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูล เฮ้
สำนักงานสถิติจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูล